ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับผมพบกับผมแว่นอีกครั้งนะครับจากช่องนายแว่นสตูดิโอนะครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาสร้างบ้านในสไตล์ medieval นะครับหรือว่าบ้านในยุคกลางนั่นเองนะครับก็หลายๆคนอาจจะเห็นในช่องผมเยอะแล้วแหละบ้านสไตล์นี้นะครับแล้วก็วันนี้ผมมีไอเดียดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันว่าสร้างบ้าน medieval แบบง่ายๆเนี่ยแล้วให้มันดูสวยเนี่ยเป็นยังไงนะครับยังไงก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องนายแว่นสตูดิโอด้วยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูบล็อกในการสร้างกัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลนบ้านกันคร่าวๆนะครับผมก็ด้านที่ผมหันหน้าเข้าไปเนี่ยคือด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ แล้วก็ทางเข้าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงสี่เหลี่ยมตรงนี้นะ แล้วก็ด้านฝั่งนี้เป็นด้านหลังของตัวบ้านนะครับ บ้านเราจะเป็นรูปตัว L กับหัวแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยครับ และในขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ oak log นะครับ วางสูงขึ้นไป 5 บล็อกนะครับ ซึ่งจะเป็นเสาของตัวบ้านนะ แล้วก็เราจะวาง cobblestone ตามแนวของแปลนเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ โอเค ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับเดี๋ยวเราใช้ oak log นะครับ วางตามจุดที่เหลือนะครับเนี่ยนะครับ มีจุดที่ 1 แล้วก็มีอีก 3 จุดตรงนี้นะ เราจะวางสูงขึ้นไป 2 บล็อกนะครับ แบบนี้ก่อนนะ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้นี่เลย stone นะครับบล็อก stone หรือบล็อกหินเนี่ยครับ เราจะปูเป็นผนังของตัวบ้านนะครับ เราจะปูผนังขึ้นไปแค่ 3 บล็อกนะครับ ก็คือตรงนี้เราจะเว้นไว้เป็นเหมือนเป็นคานของตัวบ้านนะครับ โอเค ปูให้เต็มไปเลยครับ โอเค พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ oak log ครับ แล้วก็ปิดคานด้านบนนะครับ แบบนี้ ตามแปลนเลยนะครับ ก็คือรอบๆตรงนี้เลยนะ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราเจาะทางเข้านิดนึง ตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ โอเค ขั้นตอนถัดไปครับ เดี๋ยวผมจะวาง stone นะครับ หรือบล็อกหินเนี่ย ผมจะวางตรงนี้ก่อน วางเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือปูไปก่อนนะครับ แล้วก็ข้างในตรงนี้นะครับ เราจะใช้ oak plank นะครับไม่ใช่ผมพูดผิด เราจะใช้ spruce plank นี่ปูเป็นพื้น ของตัวบ้านเรานะครับ โอเค เราจะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาตกแต่ง texture กันนะครับ ของผนังตรงนี้ด้วยนี่เลยครับ ผมเตรียมบล็อกไว้แล้ว ก็จะมี andesite นะครับ แล้วก็ brick นะครับ stone brick นะ ก็ตามคอนเซปต์ผมเลยครับ มั่ว วางมั่วๆไปเลยครับ ให้มันเกิด ความ random ก็ใช้สลับกันไปนะครับ ซึ่งตรงกลางเนี่ยผม จะทำเป็นหน้าต่างนะ ตรงกลางบริเวณของตรงกลางของแต่ละช่องตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอตกแต่ง texture ก่อนแล้วกัน โอเค ผนังเราก็จะมีลวดลาย texture ประมาณนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเรามาดูบริเวณที่เราจะทำหน้าต่างกันนะครับ ก็จะมีตรงกลางบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจาะทิ้งไปก่อนนะ แล้วก็ ตรงนี้ โอเค เราเจาะไปแบบนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้นี่เลยbrick stair นะครับ ผมไม่ได้เอาบล็อกออกมา ก็คืออันนี้ เราจะวางเป็นขอบหน้าต่างนะครับ หรือจะใช้บล็อกที่มันผสมผสมกันก็ได้นะ อย่างเช่น andesite stair ก็ได้นะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับ ปึ๊บแบบนี้ เราก็จะได้ช่องหน้าต่างของเรา เอาละจากนั้นเราจะใช้นี่เลย spruce slab นะครับ โอเคไอบล็อก stone ที่ผมปูไว้เนี่ย ผมจะทุบออกก่อนนะครับ เราจะแทนที่มันด้วยนี่เลย spruce slab นะครับ แล้วก็ตรงทางขึ้นตรงเนี้ยผมจะใช้ที่เป็น stair นะครับ วางเป็นทางขึ้นแบบนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผมจะปูด้วย spruce slab นะครับ ประมาณนี้นะก็คือเราปูออกมา3บล็อกตรงไหนที่เป็นเสาเราก็เว้นไว้นะครับโอเคและเราจะทำทางลงด้วย spruce stair นะครับโอเคเริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างละ โอเคครับทุกคนถัดมาครับเราจะเริ่มทำหลังคากันแล้วนะครับซึ่งบล็อกหลักๆที่เราจะใช้ก็จะมี spruce stair นะครับแล้วก็ตัว oak stair นะครับเราจะปูเป็นหลังคาที่เป็นรูปตัว L เนี่ยครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปูหลังคายังไงไปดูครับ โอเคซึ่งหลังคาของเราเนี่ยครับเราจะทำจั่วแนวนี้นะครับแล้วก็จั่วด้านนี้นะปึ๊บปึ๊บเป็นสามเหลี่ยมขึ้นไปอย่างนี้นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราใช้ตัว spruce stair นะครับวางเป็นหลังคาแบบนี้เลยหลังคาแบบง่ายๆเลยนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มสร้างนะครับก็ดู ทีละ step ไปแล้วกันนะครับว่า แต่ละขั้นตอนมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ ปึ๊บวางอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราใช้นี่เลย spruce slab วางด้านบนนี่แบบนี้ก่อนโอเค มาเราจะสลับมาที่ฝั่งนี้นะครับทำเหมือนกันเลย บริเวณด้านนี้นะครับให้เราทำฝั่งนี้ก่อนนะ ปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ให้เราวางบล็อกถัดจากเสาต้นนี้ครับมา1บล็อกด้านขวาเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะเห็นไหมคือมันจะเหมือนกับด้านนี้นะครับ โอเคเราก็ต่อหลังคาขึ้นไปเรื่อยๆเลยครับ โอเคจากนั้นเราจะใช้ spruce stair เหมือนเดิมนี่แหละ วางขอบชายหลังคาตรงเนี้ยรอบๆตัวบ้านนะครับ ตรงนี้มันก็จะเชื่อมกันนะ โอเคโครงสร้างมันก็ประมาณนี้นะครับจากนั้นเดี๋ยวเราสลับไปที่ oak stair นะครับเราก็จะปูเป็นตัวหลังคา ไปเรื่อยๆตามแนวรูปตัว L นะครับ สลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ปึ๊บโอเคพอถึง จุดที่เป็นจุดหักตรงนี้นะครับก็เราก็วางแค่นี้แหละไม่เราจะไม่วางยาวไปอย่างนี้นะแล้วก็เราวางด้านนี้ต่อ ปึ๊บสังเกตนะครับว่า มันจะมาบรรจบกันตรงนี้พอดีนะแล้วเราก็วางบล็อกตรงนี้อ่ะมันก็จะเป็นมุมฉากกันแบบนี้พอดีนะครับโอเคเดี๋ยวทำฝั่งนี้ด้วย โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราปิดช่องตรงกลางตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะปิดด้วย oak log นะครับซึ่งผมจะวาง oak log เป็นแกนกลางตรงนี้เลย อ่ะประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ใช้ spruce slab นะครับวางทับอีกทีหนึ่ง โอเค หลังคาเราก็ประมาณนี้นะ เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ เดี๋ยวเรามาตกแต่งรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้เราได้โครงสร้างแล้วก็texture ผนังอะไรเรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้วว่าหน้าต่างเราอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปครับ และในขั้นตอนถัดไปครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มตกแต่งรายละเอียดของตัวบ้านแล้วนะครับ ซึ่งอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวขอตกแต่งพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้ก่อนเลย มันดูเว้าแหว่งไปหมดนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ จากนั้นเราจะใช้นี่เลย oak log นะครับ วางบริเวณตรงนี้นะ ก็คือบล็อกตามตำแหน่งของเสานะครับ นี่เราจะวางแบบนี้นะครับ คือไอจุดพวกนี้ผมไม่ได้ใส่ในแปลนไว้นะครับ ก็ดูตามคลิปเอาแล้วกันนะ อ่ะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ผมจะเว้นไว้ก่อนนะ แล้วก็ อ่ะตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูรอบๆกันก่อนนะครับ จะประมาณนี้นะ และจากนั้นครับเราจะใช้ spruce stair ครับ เราจะวางบริเวณที่เราได้วาง oak log เมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะ โอเคตัวของเสาบ้านเราเนี่ยมันจะดูแบบแข็งแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้บ้านเรามันมีมิติลึกตื้น โอเค จากนั้นเราจะใช้ wall นะครับ andesite wall หรือว่า stone brick wall หรือว่าอะไรก็ได้นะครับที่เป็นตัว wall นะครับ วางแบบนี้ก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอาโคมไฟมาตั้งตรงนี้นะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำชายหลังคาตรงนี้นะ เป็นหลัง มันไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ เป็นหลังคายื่นออกมาตรงนี้นะครับ เราจะใช้ andesite wall นะครับ แล้วก็ fence นะ วางต่อขึ้นไปแบบนี้ จากนั้นผมจะใช้นี่เลยครับ spruce trapdoor นะครับ เราจะวางเป็นแนวยาวเข้าไปแบบนี้นะ เราจะใช้ campfire นะครับ วางแบบนี้นะ ดับไฟก่อน โอเค คือเราจะให้มันเป็นเส้นตรงเข้าไปด้านในของตัวบ้านแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะขนานกับตัว spruce trapdoor ตรงนี้นะ โอเค จากนั้นเราก็จะวางสลับกันแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ campfire นะครับ ประมาณนี้ หลังคาเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถัดมาครับ เดี๋ยวเราไปทำอีกด้านหนึ่งด้านหลังตัวบ้านของเรานั่นเองนี่เลย เราก็จะสลับมาที่ andesite wall ครับ ต่อขึ้นไป 1 บล็อกแบบนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะวาง andesite wall ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะใช้ spruce fence นะครับ ต่อขึ้นไปเหมือนเดิม ปุ๊บ อย่างนี้นะ แล้วเราก็step เดิมเลยครับ ใช้ผมจะเริ่มที่ campfire ก่อน ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมวางทีเดียวเลย โอเค สังเกตว่าบล็อกตรงนี้มันจะพอดีกับ ตัว Andesite นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันยังน้อยไป เราจะต่อมาอีก 1 บล็อกนะ โอเค สวยงามครับ ประมาณนี้ อันนี้คือด้านหลังของตัวบ้านของเรา และถัดมาครับ เดี๋ยวผมจะตกแต่งด้านบนหลังคานิดนึงนะครับ ผมจะทำเป็นหลังคาเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็นจั่วหลังคาเล็กๆตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับ เราต้องหา center ของหน้าต่างตรงนี้ก่อน ก็คือบล็อกนี้นะครับspruce trapdoor ตรงนี้นะ แล้วผมก็จะ เจาะออกอย่างนี้เลยนะ เสร็จแล้วผมจะใช้นี่เลยครับบาเรลวาง คือเราต้องวางด้านบนนะครับ จากด้านบนตรงนี้ คือเราจะให้ไอแนวเส้นดำๆตรงนี้มัน โผล่ออกมาด้านนอกแบบนี้นะ คือถ้าเราวางแนวเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราจะไม่เห็นไอ้ขอบสีดำๆตรงนี้นะ โอเค จากนั้นเราจะใช้ oak stair นะครับ วางแบบนี้นะ จากนั้นเราทุบบล็อกตรงนี้ออกครับ เห็นไหมพอผมทุบตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้มันตั้งฉากทันทีนะครับ แล้วก็เราก็วางแบบนี้ โอเค จากนั้นใช้เดี๋ยวต้องใช้ slab นะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราใช้ oak slab นะครับ วางแบบนี้นะ แล้วก็เราจะใช้ oak stair ปิดแบบนี้ทีหนึ่งก็หน้าตามันประมาณนี้นะ แล้วก็เราจะทำอีกจุดหนึ่งครับตรงนี้หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดถัดไปครับ โอเคครับ และในขั้นตอนถัดไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดตรงช่องหลังคาตรงนี้กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาตกแต่งหน้าต่างนะครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เรายังไม่ได้ทำนั่นก็คือตรงนี้เลย ปล่องไฟนะครับที่ผมเจาะตรงนี้เมื่อสักครู่นี้มันจะเป็นหน้าต่างนะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มสร้างกันเลยครับโอเค ซึ่งบล็อกที่ผมจะใช้งานนะครับ จะใช้เป็นบล็อก stone ก่อนนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะต่อบล็อกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวทุบบริเวณตรงนี้ออกก่อน เพื่อดูความสูงของปล่องไฟแล้วนะครับ ว่าจะสูงประมาณเท่าไหร่นะ ก็นับง่ายๆเลยครับ ก็คือจากตรงจุดที่เรายืนเนี่ยบล็อกนี้นะครับ ต่อขึ้นไปอีกประมาณ 3 บล็อกนะครับ ก็คือ 1 2 3 ตรงนี้นะ หรือนับจากบริเวณตรงชายหลังคาตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือนับขึ้นไป 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 บล็อกนะครับ โอเค จากนั้นเราก็จะตกแต่งบริเวณนี้ด้วย stone ก่อนนะ คือทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างก่อนนะครับ ว่าปล่องไฟเรามันจะมีรูปร่างประมาณหน้าตาเป็นยังไง ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะตกแต่ง texture มันให้มันดูมีลวดลายมากกว่านี้ ซึ่งเราจะใช้ stone brick แล้วก็ andesite นะครับ ตกแต่งคู่กัน โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็จะใช้ stone brick stair นะครับ วางแบบนี้ ปุ๊บขึ้นไปแบบนี้นะครับ โอเค มันก็จะดูรูปร่างเหมือนปล่องไฟขึ้นมานิดนึงละ แล้วเดี๋ยวบริเวณด้านล่างเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันอีกทีนะครับ โอเค ส่วนด้านบนตรงนี้เราจะใช้ campfire นะครับ วางเป็นปล่องไฟแบบนี้ ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ได้ปล่องไฟของเราแล้วนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเรามาทำช่องหลังคาด้านบนตรงนี้นะครับ ซึ่งบล็อกที่เราจะใช้ก็คือ spruce trapdoor นะครับ โอเค ด้านนี้ปิดไปแล้ว โอเค ก็ตอนนี้ผมแปะประตูไปแล้วนะครับ แล้วก็กระจกนะ บริเวณกระจกตรงนี้ แล้วก็ประตูด้านหลังตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นปล่องไฟนะ เดี๋ยวเราเอา furnace มาวางบริเวณตรงนี้นะ ถ้าดูจากด้านบนนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูรอบๆกันหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปตกแต่งเพิ่มเติม และจุดที่เราจะทำต่อไปนะ จะเป็นหน้าต่างนะครับ เราจะตกแต่งหน้าต่างให้มันสวยงามกว่านี้ ซึ่งบล็อกที่จะใช้หลักๆ ก็จะมี Campfire นะครับ แล้วก็ Spruce Trapdoor ครับ แล้วมีอีกหนึ่งอันก็คือ Spruce Fence Gate นะครับ เดี๋ยวเราจะอีกอันนึงลืมไปเลย นี่ครับ Oak Trapdoor ครับ จะมีอยู่ประมาณ 5 บล็อกนะ 4-5 บล็อกนะครับที่เราจะใช้ เราจะเริ่มจากการวาง Campfire แบบนี้นะครับ ก็คือเราเฉียงมาด้านข้างนิดนึงนะ แล้วเราก็วางนะครับ เพื่อให้แนวของเส้น เนี่ยดำๆตรงเนี้ยให้มันขนานกับตัวบ้านนะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวดับไฟก่อน แล้วเราก็ใช้ Spruce Trapdoor วางแบบนี้ แล้วก็ Oak Trapdoor ปิดบริเวณตรงนี้ นี่คือหน้าต่างของเรานะครับ โอเค จากนั้นเดี๋ยวเราทำจุดที่เหลือ อ๋อ เมื่อสักครู่ผมลืมไป ลืมแปะ ตัว Spruce Fence Gate นะครับ นี่เราจะแปะบริเวณตรงกระจกนี้นะครับ ด้านนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ แบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้นะครับ โอเค หน้าต่างเราก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนหน้าต่างบริเวณตรงนี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ ผมจะปล่อยไว้แบบนี้แหละ มาเดี๋ยวเดินดูรอบๆกัน ประมาณนี้นะครับ โอเค จากนั้นบริเวณจั่วตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดด้วย Spruce Trapdoor นะครับ แบบนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งตรงนู้น ชึบ ประมาณนี้นะ ถัดมาเดี๋ยวเราเพิ่มแปลงดอกไม้ตรงนี้กันดีกว่า เราจะใช้นี่เลยบล็อกดินปูไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็ใช้ Spruce Trapdoor นะครับ เป็นกระถางแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำอีกฝั่งหนึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาดอกไม้เอาอะไรมาปลูก ส่วนด้านหน้าตรงนี้จะทำเป็นกระถางดอกไม้เหมือนกันก็ได้นะ แต่ว่าผมว่าผมจะตกแต่งด้วยบล็อกอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นบล็อกอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำรั้วกั้นบริเวณตรง ทางเดินขึ้นเดินลงของเราดีกว่า มา เดี๋ยวเราจะใช้ Andesite Wall นะครับ ผมจะวางบริเวณตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ Spruce Fence Gate แปะแบบนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำด้านหลังอีกบริเวณตรงนี้นะครับ เราจะใช้ Andesite Wall วางแบบนี้ แล้วเราก็ตามด้วย Spruce Fence Gate แบบนี้นะครับ ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ย เราจะใช้ Spruce Fence Gate วางแบบนี้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตัวบ้านเราก็น่าจะ 90% แล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูรอบๆกันว่าเป็นยังไงครับผม ถัดมาครับเราจะมาตกแต่งด้านบนหลังคาตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งเราจะใช้ spruce slab นะครับ วางสลับกันแบบนี้ แล้วก็เห็นไหมครับด้านนี้เราก็จะเริ่มจากบล็อกที่2นะครับ จากปลายสุด นี้นะครับ แล้วก็สลับกันมาเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้นี่ครับ spruce trapdoor นะครับ ตกแต่งบริเวณด้านใต้ชายหลังคาตรงนี้นะครับ เราจะแปะบล็อกเข้าไปแบบนี้สลับกันนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตรงนี้แปะไม่ได้ไม่เป็นไร ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเหลืออีกจุดหนึ่งบริเวณตรงนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ก็รายละเอียดน่าจะครบถ้วนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่ตกแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ แล้วก็เพิ่มรายละเอียดจุดต่างๆเข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะทำเป็น time lapse แล้วกันนะครับ แล้วก็เรามารีวิวกันว่าตัวบ้านเมื่อตกแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมไปชมกันครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมตกแต่งบ้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมได้ทำลงไป โอเค ไปดูกันครับ จุดแรกครับที่ผมได้ทำการแก้ไขนะครับ คงเป็นตรงจั่วหลังคาตรงนี้ครับ ผมเปลี่ยนจาก Spruce Trapdoor นะครับ ให้กลายเป็น slab แทนนะ แล้วเราก็แปะ fence gate ไปตรงนี้นะครับ ผมทำในทุกๆจั่วนะครับ ทุกด้านเลย ก็สำหรับใครที่ชอบแบบ trapdoor อยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ พอดีผมลองตกแต่งดูแล้วแล้วมันดูสวยดีก็เลยเอาแบบนี้นะ หรือใครจะทำตามก็ได้นะครับ โอเค และทางนี้และด้านนี้ครับเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ผมก็ตกแต่งด้วย hay bale นะครับ มีบาเรลมี campfire ที่ดับไฟแล้วเอามาตกแต่งให้มันดูเหมือนกับ เป็นโซนแบบเก็บของอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าของเราละแทน โอเค ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ มี ตรงปรุงยานะครับ มีที่เก็บของ มีที่ หลอมแร่ต่างๆนะครับ หรือว่าจะมาตีอาวุธตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็มี crafting table อะไรตรงนี้ cartography ผมก็พยายามเอาบล็อกที่ใช้ในเอาชีวิตรอดนะครับ เอามาตกแต่งนะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้ทำเป็นที่เก็บของให้หมดนะครับ ใครจะใช้ chest ก็ได้นะ หรือว่าใช้บาเรลแบบผมก็ได้นะ ผมรู้สึกว่าบาเรลมันดูสวยดีนะครับ ก็เลยเอามาใช้แทน แล้วก็ฝั่งนี้ครับเป็นเตียงนอนนะ แล้วก็เอา bookshelf มาตกแต่งให้มันดูมีสีสันแล้วก็ให้มันสวยงามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ด้านในของเราก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับ แต่ว่าเพดานเราก็จะสูงนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้านกัน นี่หลังบ้านเราประมาณนี้ ก็จะมีผมทำเป็นเหมือน โต๊ะนั่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็ตกแต่งด้วยต้นไม้นิดหน่อยนะ ที่สำคัญครับ ด้านหลังผมตรงนี้เอง ปึ๊บ นี่เลยท่าเรือนะครับ ก็ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำตรงนี้นะครับผมเผอิญว่าพอดูจากมุมสูงแล้วเนี่ยเราจะเดินลงไปข้างล่างยังไงนะครับ ก็เลยทำไอ้เจ้าสิ่งนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือคิดสดๆก็เลยในคลิปเลยนะครับ ตอนที่อัดคลิปเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ที่จอดเรือของเราเดี๋ยวเราดูภาพมุมสูงกันนิดนึง ประมาณนี้นะ โอเค จริงๆ อยากจะเพิ่มรายละเอียดมากกว่านี้นะครับ แต่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เอาละใครมีไอเดียอะไรก็ลองไปตกแต่งดูนี่ไง ผมยังไอ้บล็อกที่ผม บล็อกที่ผมใช้ใช้สร้างเนี่ย <laughs> มันยังติดอยู่ตรงนี้เลยนะ ไม่ได้ลบออกเนี่ย ผมสเก็ตบล็อกไว้นะครับ ลบหน่อยลบหน่อย โอเค ประมาณนี้ก็ดูสวยงามดีครับ เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับบ้านเอาชีวิตรอดใน EP ที่ 9 ของเราก็เป็นแนวแบบ medieval style นะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบบ้านหลังนี้นะ แล้วก็เอาไปสร้างตามกันดูนะครับ ใครมีคำถามหรือว่าอยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่อง shader หรือว่า Resource Pack อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมแปะไว้ใน description นะครับเผื่อใครอยากทราบว่าผมใช้ shader อะไรหรือว่า Resource Pack อะไรนะครับเอาล่ะครับคลิปนี้น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะครับยังไงถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง 9van Studio ด้วยนะครับในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาสร้างบ้านแบบไหนอีกติดตามกันด้วยนะครับและผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ